วันนี้เปรี้ยวหยิบชุดนี้มาใส่นะแล้วก็เออนึกขึ้นได้ว่าเปรี้ยวมีผ้าอยู่ตัวนี้นะคะพอดีสีมันเข้ามาสี่สีนะคะ เป็นผ้าอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะกว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็เย็บริมมาแล้วนะ ส่วนมากผ้าที่เปรี้ยวตัดเนี่ยจะเป็นอินโดแท้นะงานจะใส่สบายแล้วก็คืออย่างที่เปรี้ยวบอกไปทุกคลิปว่ามันมันจะคุ้มกับค่าตัดนะที่เราเสียไปนะเดี๋ยวเราเริ่มจากสีแรกเลยนะคะเป็นสีเขียวนะสีเขียวนะคะตัวนี้นะเป็นผ้าอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นลายที่เปรี้ยวใส่เลยทุกคนจะถามว่าเออมีลายเต็มผืนไหมตัวนี้ได้เลยนะคะใครที่หาอินโดแท้ลายเต็มผืนนะคะตัวนี้เปรี้ยวมาตัดแบบว่าใส่สบายๆนะตัวนี้ไม่ขอดเอวนะเวลานั่งจะยืนจะเดินก็มันก็สบายตัวนิดนึงนะตัวนี้นะแนะนำถ้าใครอยากตัดแบบเปรี้ยวคือไม่ต้องขอดเอวนะตัวนี้นะอ่าราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะคะผืนแรกเป็นสีเขียวนะ สีเขียวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสีเขียวนะ ตรงกลางจะเป็นลายจุดๆๆๆแล้วก็มีลายดอกเป็นลายดอกไม้นะตัวนี้นะ ตัดเป็นชุดเดรสก็ได้กางเกงก็ได้ตัวนี้นะช่างไม่ต้องวางลายเยอะผ้าตัวนี้นะเพราะว่ามันจะลายเต็มผืนนะ สามารถตัดได้ทั้งชุดนะคะวางผ้าง่ายนะตัวนี้นะต่อไปนะคะเป็นสีที่เปรี้ยวใส่ก็คือสีแดงนะสีนี้เลยนะคะเดี๋ยวเปรี้ยวให้ดูใกล้ๆนะ สีแดงนะคะ ดูได้เลยอ่าลายมันสวยนะคะตัวนี้สีแดงก็เป็นแดงแจ่มหน่อยนะคะไม่มืดนะเย็บริมมาแล้วนะ เย็บริมมาแล้วนะคะกว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ใครที่ตัวใหญ่นะ ไม่ต้องห่วงเลยผ้าตัวนี้พอนะเพราะว่ามันค่อนข้างกว้างต่อไปนะคะเป็นสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็น อ่ะสีบานเย็นนะคะเพิ่งมานะสีมันเข้ามาครบแล้วก็เลยเออวันนี้ ลองเอามาให้ลูกค้าที่หาผ้าที่คล้ายๆแบบเพื่อใส่อ่ะนะตัวนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ สวยมากนะคะสีบานเย็นนะราคาสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะมีเก็บเงินปลายทางนะสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือโทรเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีเหลือง สีเหลืองสวยมากสีเหลืองนะ สีเหลืองเอ้ยมันจะผิดด้าน สีเหลืองนะคะตัวนี้นะ สวยมาก ตรงกลางมันจะมีลายจุดๆๆแล้วก็มีดอกไม้เต็มผืนนะคะตัวนี้นะสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะราคาสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะอย่าลืมดู อี พี ด้าน ซ้ายมือด้านบนนี้นะคะจะได้รู้ว่าสั่ง อี พี ไหนนะคะเพื่อจะได้กลับมาหาผ้าถูกนะคะขอบคุณมากค่ะ